ค่ะพี่น้องมื้อนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยจ้ะมื้อนี้กะแพ็คเสร็จเรียบร้อยครีมสลายฝ้ากระนะคะกะเตรียม จะส่งด่วนให้ทุกท่านนะคะพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากหน้าขาวใสขึ้นหรือว่ามีปัญหาในเรื่องฝ้ากระนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้ครีมราคาหลักร้อยพี่น้องค่ะแต่ว่าคุณภาพเกินราคาครีมดีการันตีจากยอดขายออเดอร์เฮาปังทุกมื้อพี่น้องการันตีได้เลยว่าขายดีครีมดีนะคะไม่งั้นลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนพี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะสวยอยากใสในราคาหลักร้อยทักเข้ามาสอบถามเราได้นะคะทางเพจ Facebook พี่น้องคะของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวนะคะอยากจะสวยอยากจะใสอยากจะขาวในงบประหยัดพี่น้องทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับออเดอร์มื้อนี้นะคะต้องขอขอบคุณหลายๆและพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับโมปอปอกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องตำซั่วหมึกไข่ไส้ทะลักเบิง ไข่พี่น้องไข่ทุกโตจ้ะ ต้มโดนคักย่านมันบ่สุก
มาเด้อมาเด้อ
มันก็เลยหดตัวบักใหญ่ <laughs> กับลวกผักกันจองพี่น้องจ้ะ มาเด้อพี่น้อง
ครับเนาะ ตำซั่วใส่อันปูดองไหมเอาท่า
เผ็ดอีกแล้ว
หอมเนาะ หอมอีหลีปูดอง ครับ
กระเฉด
อืม
พี่ๆน้องๆท่านใดนะคะมีพี่ที่มีปัญหาในเรื่องฝ้ากระนะคะ ตอนนี้บ่ค่อยได้โพสต์รูปก็ยังจะส่งทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ครีมขมิ้นนะคะ ครีมขมิ้นเฮอร์เบิล ไปใส่กันระวังของปลอมน้ำแน่เด้อพี่น้องจ้า ไม่มีขายวางใน Shopee Lazada นะคะของแท้พี่น้อง เจ้าของแบรนด์เพิ่นบ่ให้ขายเด้อผู้ใดไปซื้อใน Shopee Lazada ราคา70กว่าบาท80กว่าบาทกระปุกละ100ระวังของปลอมเด้อจ้ะ จากที่เป็นฝ้าอยู่แล้วสิเป็นฝ้าหนากว่าเก่า
เส้นเหนียวนุ่มดีพี่น้อง
อร่อยมาก
จากมือสิพาเมียไปอันนี้อยู่ กิน ก๋วยเตี๋ยว5 บาท <laughs> ยอมเพื่อเด็ดพี่น้อง
ไปลองเบิ่ง เห็นเขาเจ้ารีวิวบ่
5 บาทมันมีอีหลีบ่คุมื้อ ต้องไปลอง ไปปะทะเบิ่ง
อืม
อันไหน
มากินแบบพริกในครก
อากาศช่วงวัน เอาพี่น้อง ว่ามันอีก 2-3 มื้อคือ ฝนใหญ่สิมาพุ่นน่ะ ภาพเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้อง ถ่ายยามมื้อเช้าแต่ว่าถ่ายนอกบ้านมา ปกติ
ย่านมืด หมดออก ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
เอาท่า ขอน้ำขอเนื้อดิ เส้น
ผักกันจองสุดยอด
ทางบ้านอยู่ อุบล ทางนาจะรวยสิเอิ้นผักพาย แต่อุบลคือกันบางหม่องก็เอิ้นผักกันจอง
มื้อนั้นไปซื้อเอิ้นอันซื้อผักกันกระจองแนวสั่งเขาเจ้าบ่ฮู้จักเจ้างง
แบบเดียวกันแล้วก็พลอย ไปเก็บผักกันจองในอีหยังเนาะเดี๋ยวไปในสามีแต่อันผักพาย ไม่เท่าให้ไปเก็บผักกันจองมา
จวดจัด
เข้าท่า ครับ
อันที่เตือนเฮ็ดบ่ ระวังมือและลูกไฟ เกิดผู้บ่ใส่
ไปเอียงก็สังฆทานมาเมื่อวาน ได้แนวเหรียญใหม่มานำ สังฆทานน่าจะรวย
มักหลายมักไฟหน่อย
เผ็ดเอาเรื่องแต่แซ่บนะ ฝนที่ถิ่มช่วงหรือจังใดบุป่าทรงลงตรงหลายพี่น้องมื้อนี้ ถือกับ แนวกินเริ่มสิเบิดพอดี <laughs> ป่ามาลงตรงให้
ปลานั่นเนาะปลาเอียงก็
ปลาคอปลาดุก
ปลารส
ปลาเข็งปลารด ปลารดก็หลาย
โอ้
ทำเองแซ่บเอง
แซ่บ จวดจาดแห้งโคกเลย มีปูเบิดเลยบ่
กินที่แรกคือจังบ่เผ็ด
ไปคำแรกเลยจ้ะ
บ่ คำแรกเลยบ่
คำแรกกลับมาเลย
แต่หักแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่
มันจัง
แต่หักเผ็ด
อาหารทะเล
ปูดองใส่หลายอยู่แล้ว
ใครได้กินตัวเดียว
เนาะไปใส่3ตัว อยู่ในนี่ละ นี่ขามันเท่าเอ้าขามันแซ่บ ปูหน้าดอง ปูหินกับกำลังดอง อีก 2-3 มื้อกันนะสิเป็น ดองเองแซ่บ มันเป็นดองเองดอกแม่ดองให้ <laughs> เจ้าของดองเองคือจะบ่เป็น ก็เลยก็เผ็ดสมเนื้อพี่น้อง
สิบ่ใส่แต่น้ำปลาเลยบ่
แม่เป็นสอนที่แรกมือเป็นสอนเป็นอยู่ หลังจากเป็นสอนมาขันบ่เข้ากันมองเป็นมองบ่เป็น
โอ้แซ่บนัวพี่น้องจ้ะ
แค่แน่แต่มีผู้กำกับ เป็นอยู่ เผ็ดสมกันเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องกินบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษหลายๆคลิปนี้แซ่บเผ็ดนัวนะคะรสชาติจัดจ้านแห้งพี่น้อง
ขออีกคำกัน แซ่บดีใส่กามปู
เฮียงลูก โอ้ปูออกไปไว้ มันตายมันตายเยอะเอาจับมันมาเอาออกไป เอาพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ